ติดตามดูการทำงานของเทศบาลเรื่องหนึ่งครับเรื่องฟุตบาทห้าแยกครับ ในขณะที่เทศบาลนครอุดรธานีนะครับขณะนี้เนี่ย มีแผนการปรับปรุงฟุตบาทหลายสายครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีปัญหาที่ถนนโพสีคงจำกันได้ตั้งแต่แยกยอดมือถือไปจนถึง จากแยกยอดมือถือไปถึงสะพานดำนะ และก็มีบริเวณห้าแยกหอนาฬิกา มาวงเวียนน้ำพุมาแยกศรีวิไล ก็มีปัญหาตามมาเหมือนกันครับเรื่องของความล่าช้าจนเกินสัญญา ผู้ประกอบการค้าประชาชนได้รับความเดือดร้อน เทศบาลนครอุดรธานีเนี่ย น่าครับ น่าจะไปถอดบทเรียน ทั้งสองโครงการว่ามันเกิดปัญหาได้อย่างไร เพราะว่าโครงการทำฟุตบาทยังเหลืออีกเยอะครับยังเหลืออีกเยอะอย่าปล่อยให้ที่เหลืออยู่เนี่ยมันเป็นแบบทั้งสองแห่งนะเป็นแห่งหนึ่งก็สุดทนนี่เป็นแห่งที่สองแล้วแห่งแรกเราเสนอข่าวไปต่อเนื่องมาดูหน่อยครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะ เทศบาลนครอุดรธานีมีหนังสือถึงผู้รับจ้าง โครงการก่อสร้างปรับปรุงภูมิทัศน์ทางเดินอุดรดุษฎีถนนโพสีจากวงเวียนหอนาฬิกา มาวงเวียนน้ำพุ มาสามแยกศรีวิไล วงเงิน สิบสองจุดเก้า ล้านบาท สัญญานี่สามสิบกันยายนหกห้าถึงยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกหก รวมทั้งสิ้นสองร้อยสี่สิบวัน ว่ามันล่วงเลยเวลาสัญญาจ้างมานานแล้วในสัญญาเนี่ยผู้รับจ้างจะต้องจ่ายค่าปรับวันละ สามหมื่นสองพัน บาทเศษๆครับ นี่ส่วนที่เสร็จแล้วนะแต่ก็ยังไม่สมบูรณ์ครับ ตามระเบียบทางราชการเทศบาลนครจะต้องแจ้งให้ผู้รับจ้างรับทราบ ว่าเวลาล่วงเลยเกินสัญญาจ้างแล้ว แต่ผู้รับจ้างยังไม่สามารถส่งมอบงานได้ ให้เทศให้กับเทศบาลนครนะรวมเวลาตอนนี้เนี่ยยาวนานกว่าสองเดือนละ ซึ่งเมื่อรวมค่าปรับมันเกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของสัญญา ถ้าหากเราไม่นับค่าผ่อนปลนเรื่องโควิด สิบเก้า ก็น่าจะถูกปรับไปสองล้านสี่นะ ผู้รับจ้างจะต้องมาบันทึกแสดงเจตนายินยอมเสียค่าปรับตามสัญญาโดยไม่มีเงื่อนไข และหากผู้รับจ้างไม่มาบันทึกยอมรับเทศบาลนครอุดรธานีก็จะต้องมีความจำเป็นต้องเสนอให้ผู้มีอำนาจเนี่ยยกเลิกสัญญาว่าจ้าง มาทำสัญญากับเขาไหมมาหรือยังเอ่ยหนังสือแจ้งไปแล้วนะ โดยในการแถลงข่าวของเทศบาลนครอุดรธานีเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา นายธนดรพุทธรักษ์ครับท่านนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีชี้แจงว่าการปรับปรุงทางเท้าของเทศบาลนครอุดรธานีมีแปดโครงการ ดำเนินการแล้วสองโครงการอยู่ระหว่างดำเนินการหกโครงการสำหรับโครงการล่าสุดก็คือโครงการวงเวียนหอนาฬิกาวงเวียนน้ำพุสามแยกศรีวิไลยังไม่แล้วเสร็จแม้สิ้นสุดสัญญาไปแล้วผู้รับจ้างจะต้องเสียค่าปรับวันละ สามหมื่นสองพัน บาทเศษๆ เรื่องราว หรือราวเดือนละประมาณหนึ่งล้านบาทนี่สองเดือนก็สองล้านละสิ ทั้งนี้ครับ เทศบาลนครอุดรธานีได้เร่งรัดให้ผู้รับจ้างเร่งดำเนินการเพื่อซึ่งในการติดตามโครงการพบว่า ห้าหก เดือนแรกซึ่งเป็นช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผู้รับจ้างประสบปัญหาขาดแคลนแรงงานตลอดจนอุปสรรคการหาผู้รับจ้างก็ไม่มีคนสนใจมาทำโครงการเพราะเป็นย่านเศรษฐกิจใจกลางเมืองทำให้ต้องหาผู้รับจ้างถึงสามครั้ง นอกจากนี้ยังมีการร้องเรียนจากบุคคลที่ไม่เดือดร้อนจริง แต่เป็นเรื่องร้องเรียนทุกเรื่อง ทำให้มีหน่วยงานตรวจสอบอาทิปปชเข้ามาตรวจสอบเกือบทุกวันซึ่งเราก็ยินดีให้ตรวจสอบครับ ทั้งนี้ครับ พอเราไปดูนะ โครงการก่อสร้างปรับปรุงภูมิทัศน์ ทางเดินถนนอุดรดุษฎีถนนโพสี จากวงเวียนหอนาฬิกาหรือวงเวียนเฉลิมพระเกียรติที่เราเรียกกันนะครับมาวงเวียนน้ำพุแล้วก็ไปสามแยกศรีวิไลเนี่ย เป็นผู้ประกอบการจากจังหวัดชลบุรีครับ เคยมีผลงานรับเหมาก่อสร้างมูลค่าสูงนะ แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยวงเงินก่อสร้างของเขาหลายร้อยล้านบาทครับ มีผลงานฝากไว้ที่อุดรธานีก็คือนครอุดรธานีก็คือการก่อสร้างทางเท้าสองข้างสองด้านของถนนศรีสุขครับตั้งแต่อนุสาวรีย์กรมหลวงไปถึงสามแยกอาชีวะ ก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับทำไมเขาสร้างได้ล่ะแล้วคราวนี้ล่ะ นะคราวนี้ล่ะงาน ทางเท้าซอยศรีสุขสอง นี่ก็วงเงินก็ประมาณสามล้านนะครับ งานก็เสร็จแล้วนะศรีสุขสองแต่ เสียค่าปรับครับปรับสูงอยู่แต่ก็ส่งงานได้และก็งานทางเท้าที่ห้าแยกนี่แหละครับห้าแยกงานยังไม่เสร็จครับ ค่าปรับนี่เกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ละ ที่สำคัญครับ หากเขาไม่มาทำสัญญาเพื่อยอมชดใช้ค่าปรับหรือยอมจ่ายค่าปรับ ทางด้านเทศบาลนครก็จำเป็นต้องยกเลิกสัญญา การที่เขาถูกยกเลิกสัญญาโดยใครก็ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากภาครัฐแบบนี้เนี่ย โอกาสที่เขาจะกลับไปทำงานราชการซึ่งมีมูลค่ารับจ้างปีหนึ่งหลายร้อยล้านบาทอีกไม่ได้แล้วนะ ผมไม่มั่นใจมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาผลงานดีก็มีทำไมมันทำไม่ได้ที่นี่ทำไมเจาะจงที่อุดร ขณะเดียวกันครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับ เทศบาลนครอุดรธานีเองก็เริ่มที่จะปรับปรุงฟุตบาทในถนนสายสำคัญสำคัญ เริ่มกันที่ศาลากลางจังหวัดคงจำกันได้นะถนนคนเดินครับ เป็นเงินอุดหนุนนะก้อนนี้เป็นเงินอุดหนุนหน้าศาลากลางจังหวัดเป็นเงินอุดหนุนจากส่วนกลางครับ ตามถนนฟุตบาทแล้วก็เป็นถนนฟุตบาทรอบสนามทุ่งศรีเมือง นี่เป็นของแถมผู้รับเหมาที่รับเหมาสนามทุ่งศรีเมืองเขาแถมฟุตบาทให้ทุ่งศรีเมืองครับเขาไม่คิดตังค์นะแถมให้ จากนั้นครับก็จะเป็น สายสีสุขครับอนุสาวรีย์กรมหลวง มาถึงสามแยกอาชีวศึกษาครับ จากนั้นก็มีอีกแปดโครงการตามที่นายกธนาดรพูดไว้ครับว่ามีแปดโครงการแต่ผมพยายามหานะ ผมหาทั้งหมดเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยมีเพียงแค่ เจ็ดโครงการผมหาได้เจ็ดโครงการเราลองมาไล่เรียงทั้งเจ็ดโครงการที่ผมหาได้หน่อยครับเพื่อเราจะได้พูดกันตรงๆหน่อยนะโครงการแรกครับ ไปดูภาพหน่อยครับ เป็นสีแดงเห็นเส้นเส้นสีแดงนะครับเป็นฟุตบาทสองด้านของถนนโพสีครับจากแยกยอดมือถือเดิมไปถึงสะพานดำ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เมตรวงเงิน เก้าจุดสาม ล้านบาทนี่เป็นเงินอุดหนุนครับสัญญา ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกสี่ ถึง ยี่สิบสี่ เมษายน หกห้า ผู้รับจ้างทำงานล่าช้าถูกปรับวันละ สองหมื่นสามพัน รวมค่าปรับนี่สามล้านเอ็ดครับ นะเทศบาลนครอุดรธานีไม่ตรวจรับมอบงานเพราะทำไม่ตรงสัญญาแล้วก็บอกเลิกสัญญา ผู้รับจ้างฟ้องศาลปกครองเทศบาลนครคำนวณปริมาณงานเนี่ยทำไปได้เพียงแค่หกล้านห้าแสนบาทเท่านั้นคดีอยู่ระหว่างการไต่สวนครับ เส้นสีแดงนะด้านบนซ้ายสีแดงด้านบนซ้ายใกล้ๆกับหนองประจักษ์นั่นแหละครับนะ น่าตกใจครับเพราะนี่เป็นเงินอุดหนุนครับ เงินอุดหนุนนี่เขาให้ใช้ให้เสร็จในหนึ่งปีผมไม่มั่นใจว่ากันเงินไว้หรือเปล่าหรือว่าต้องส่งเงินคืนหลวงไปแล้วต้องกลับมาเอาเงินงบประมาณไปใช้เองไหมเก้าล้านสาม โครงการที่สองครับเส้นสีเขียวครับนะสีเขียวนี่นะ ฟุตบาทหนึ่งด้านอยู่ทางทิศเหนือบนถนนเพาะนิยมแยกวัดพุทธิสมพรมาถึงสามแยกอาชีวะแล้วก็เลาะไปตามรั้วของคลังเขต ผู้รับจ้างดำเนินการแล้วเสร็จสมบูรณ์ตามสัญญาตรวจรับมอบงานไปเรียบร้อยแล้วครับนี่ปรบมือให้ยินดีด้วย โครงการที่สามครับสีเขียวเหมือนกันครับที่ผมวงกลมสีฟ้าไว้นะ เป็นฟุตบาทสองด้านสีสุขซอยสองครับถนนสีสุขจากถนนสีสุข จากบริเวณปากซอยถนนสีปากซอยทิศถนนสีสุขเนี่ยไปจนถึงท้ายซอยถนนสีชมชื่นครับผู้รับจ้างดำเนินการแล้วเสร็จหลังสัญญาครับซึ่งผู้รับจ้างเองต้องเสียค่าปรับนะมากพอสมควรอย่างเช่นที่ผมบอกไปว่าเป็นรายเดียวกันกับถนนสีสุขซึ่งทำสมบูรณ์แต่ทำไมทำตอนนี้มีปัญหาครับเทศบาลนครตรวจรับมอบงานไปแล้ว โครงการที่สี่ครับสายสีแดงครับสายสีแดงตรงนี้นะเจ้าปัญหาอยู่ตอนนี้แหละครับก็คือวงเวียนหอนาฬิกาเป็นฟุตบาทสองด้านมาตามถนนอุดรดุษฎีมารอบวงเวียนน้ำพุมาสามแยกศรีวิไลวงเงิน สิบสองจุดเก้า ล้านบาทสัญญา สามสิบ กันยา หกห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภา หกหก วงรวมเวลา สองร้อยสี่สิบ วัน ล่วงเวลาสัญญาจ้างมาแล้วยังไม่เสร็จผู้รับจ้างต้องจ่ายค่าปรับวันละ สามหมื่นสองพัน บาทขณะนี้เกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของสัญญาเทศบาลนครแจ้งให้มายินยอมจ่ายค่าปรับแบบไม่มีเงื่อนไขยังคงต้องรอครับ จะจบที่ศาลปกครองอีกไหมเอ่ยเรื่องนี้นะอยากให้ทำให้เสร็จนะ โครงการที่ห้าครับสีส้ม สีส้มนะครับมีสามสายครับ โครงการที่โครงการที่ห้าเนี่ยสีส้มนะครับมีห้า หก เจ็ดนะ บอกว่าอันนี้ยังไม่ทำครับ เป็นฟุตบาทสองด้าน ถนนนเรศวรครับจากสามแยก จากถนนโพสีไปถึงวัดบ้านจิกครับ ผ่านย่านการค้าผ่านชุมชนยกเว้นเรือนจำกลางอุดร ประกวดราคาไปแล้วยกเลิกไปแล้วหนึ่งครั้งไม่ทราบสาเหตุนะ โครงการที่หกครับสีส้มเหมือนกันนะครับสีส้ม ซึ่งเป็นฟุตบาทสองด้านถนนนเรศวรครับคราวนี้จากสามแยกถนนโพสี นะครับ อ่ะขอโทษครับเป็นสองด้านถนนอำเภอครับถนนอำเภอจากสามแยกถนน จากสามแยกศรีวิไล ไปถึงวิทยาลัยสารพัดช่าง นี่ก็ผ่านย่านธุรกิจการค้าผ่านชุมชนบางส่วนยกเว้นโรงเรียนบ้านหมากแข้งกับวิไลสารพัดช่าง นอกจากนี้ครับเส้นที่เจ็ดครับ ยังไม่ทำเหมือนครับสีส้ม ฟุตบาทสองด้านถนนทหารครับนี่หนักหน่อยนะ จากหน้ากสน ผ่านอนุสาวรีย์กรมหลวงไปจนถึงนู่นแหละครับผ่านราชภัฏไปถึงซอยจิตรคามผ่านย่านธุรกิจการค้าที่หนาแน่น เบาบางและชุมชนบางส่วนยกเว้นราชภัฏอุดรและชุมชนตามแนวสายซึ่งเป็นชุมชนตามแนวสายไฟฟ้าลงดินครับ แต่สายไฟฟ้าลงดินเนี่ยไปยังไม่ถึงซอยจิตรคามนะ ถึงแค่หน้าราชภัฏอุดรเท่านั้น โจทย์ใหญ่ครับ โจทย์ใหญ่ๆของเทศบาลนครตอนนี้ก็คือจากบทเรียนที่ผ่านมาสองโครงการ ที่มันมีปัญหามันสร้างล่าช้าเนี่ยมันไปมีปัญหาสร้างความเดือดร้อนเนี่ยอะไรกันบ้างครับ ปัญหามันคืออะไรกันบ้างที่ถูกซ่อนไว้เราต้องถอดบทเรียน ต้องถอดบทเรียนกันอย่างจริงจังมากน้อยแค่ไหน มีปัญหาหรือไม่ กับ ความเป็นมืออาชีพ มีปัญหาหรือไม่ กับการขาดความพร้อมมีปัญหาหรือไม่กับการขาดประสบการณ์หรืออื่นๆครับ เพื่อเราจะเอาการถอดบทเรียนเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ในโครงการที่เหลืออยู่ สามโครงการและโครงการในอนาคตที่จะเกิดขึ้นอีกครับลงไม้ลงมือในโครงการนี้จึงต้องมั่นใจหน่อยนะ จะเริ่มโครงการสามโครงการต่อไปนี้เนี่ยท่านต้องมั่นใจนะครับว่ามันจะไม่มีปัญหาเหมือนสองโครงการที่ผ่านมา ไม่เช่นนั้น ไม่รู้ละครับจะหมู่หรือจ่าก็ไม่รู้ละงานนี้